มนุษย์เรามักออกตามหาความหมายในที่ที่ไกลออกไปเสมอ ราวกับว่า ยิ่งเดินทางไกลเท่าไหร่ เราจะยิ่งเข้าใกล้ตัวตนของเรามากเท่านั้น แสงแรกของวันไม่ได้ทำหน้าที่แค่ส่องนำทาง แต่มันกำลังปลุกความหวังที่หลับไหลให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของโลก ยอดเจดีย์ที่เสียดฟ้ากลับย้ำเตือนให้เราถ่อมตน และตระหนักว่าชีวิตนั้นเปราะบางเพียงใด เราต่างเป็นเพียงตะกอนเล็กๆ ในกระแสธารของชีวิต ในความวุ่นวายของผู้คน แสงไฟ และบทสนทนา เราค้นพบว่าความสุขที่แท้จริงไม่ใช่อะไรที่ซับซ้อน มันคือการได้เป็นส่วนหนึ่งของขณะนี้อย่างแท้จริง รสชาติคือบทบันทึกทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ ไม่ว่าเราจะมาจากไหน ความเรียบง่ายคือภาษาสากลที่เข้าใจได้โดยไม่ต้องพูด การเดินทางก็เหมือนงานฝีมือ ต้องอาศัยความอดทน การเตรียมพร้อม และการยอมรับว่า บางครั้งชีวิตก็ต้องมีการซ่อมแซมเพื่อให้ไปต่อได้ เมื่อข้ามผ่านพรมแดน เราไม่ได้ข้ามแค่เส้นแบ่งแผนที่ แต่เรากำลังข้ามกำแพงในใจตัวเอง เบื้องหน้าคือขุนเขาที่ยืนหยัดผ่านร้อนหนาวมานับล้านปี ความยิ่งใหญ่ของมันทำให้เรื่องกังวลของเรากลายเป็นเรื่องเล็กนิดเดียว ความเงียบมักจะเสียงดังที่สุดในป่าเขา เมื่อเราปล่อยให้เสียงเครื่องยนต์เป็นเพื่อนสนิทเพียงหนึ่งเดียว เราจะได้ยินเสียงความคิดตัวเองชัดเจนขึ้น ชัดเจนจนกลายเป็นคำตอบ ปลายทางอาจเป็นเพียงข้ออ้างของการเดินทาง เพราะสิ่งที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณไม่ใช่จุดหมาย แต่มันคือร่องรอยของประสบการณ์ระหว่างทางที่เราก้าวผ่าน ณจุดที่สูงที่สุดที่เส้นขอบฟ้ามาบรรจบกับผืนดิน เรายืนอยู่ตรงนี้เพื่อมองย้อนกลับไป ไม่ใช่เพื่อดูว่าเรามาไกลแค่ไหน แต่เพื่อดูว่าหัวใจเรากว้างขึ้นแค่ไหน ที่สุดแล้วเราไม่ได้เดินทางเพื่อหนีจากชีวิต แต่เราเดินทางเพื่อไม่ให้ชีวิตหนีหายไปจากเรา